โอเคสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Chicky Run กันเนาะในค่าย PG ทุกคนนะก็ทุนนี้ผมมาที่ หนึ่งพัน ทุกคนนะมางบ หนึ่งพัน มาดูดิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงทุกคนนะก็เกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายทุกคนนะในค่าย PG ครับง่ายที่สุดแล้วเนาะเลือกแค่ซ้ายกับขวาทุกคนนะแต่ว่าหัวร้อนง่ายเหมือนกันทุกคนนะโอเคมางบพันทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้มันได้คูณสามสิบสักครั้งแล้วกันเนาะทุกคนนะก็ทำให้ถึงคูณสามสิบแล้วก็เออไม่กดไม่กด collect แล้วกันเนาะทุกคนนะเอาให้ถึงคูณสามสิบแล้วก็เนาะถ้าถึงคูณสามสิบก็ถือว่าภารกิจผ่านแล้วกันนะทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะไปที่ bet เท่าไหร่เนี่ยทุกคนนะเกมนี้มันสามารถเปิด extra coin ได้ทุกคนนะผมแนะนำว่าให้เปิดไปแล้วทุกคนนะเพราะว่ามันจะคืนเหรียญให้เราเนาะซึ่งบางทีเราอาจจะได้หมุนฟรีประมาณเหมือนอารมณ์เหมือนหมุนฟรีทุกคนนะสัก bet อืมห้าสิบถ้าเราเปิดก็เป็นเจ็ดสิบห้าสู้ได้ปะวะไม่เอาเอาสักสี่สิบแล้วกันทุกคนนะโอเคมาสี่สิบทุกคนนะมาไปขวาคูณสามสิบทุกคนนะข้างบนเนาะเอาให้ได้ทุกคนเอาให้ได้แล้วก็ไปซ้ายทุกคนสวยเฮ้ยมาดีไปขวาเฮ้ยมาดีว่ะปิงปองเหรอสลับแบบ pattern ปิงปองนี่เหรอโอ้โหโดนว่ะมันไม่ยอมหรอกครับทุกคนนะไปกันต่อไปขวาสวยนี่นี่ไอเหรียญเนี่ยครับเนาะเนี่ยมันจะคืนนะทุกคนข้อดีของการเปิด extra coin ทุกคนนะเฮ้ยเห็นไหมเราเล่น bet สี่สิบ bet หกสิบแล้วก็ได้คืนมายี่สิบก็ยังดีนะทุกคนนะข้อดีของการเปิด extra coin เนาะน่าจะเป็นสามตัดสองทุกคนเราจุดยูจากไลน์หมดแล้วครับทุกคนนะสามตัดสองน่าจะมาไม่ใช่วะเฮ้ยสามตัดสามไว้ทุกคนน่าจะเป็นขวาแล้วครับทุกคนผมแค่ดูสถิติข้างบนนะอันนี้น่าจะน่าจะมาฝั่งซ้ายแล้วครับทุกคนนะไม่ใช่เว้ยเดาไม่ถูกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไปฝั่งนี้แหละก็ยังโดนทุกคนสวยสองตัดสองเหรอไม่ใช่วะเฮ้ยผมจะไปถึงไหนได้วะเนี่ย <laughs> อ่ะก็กดสลับไปอย่างเงี้ยแหละทุกคนนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะทุกคนถ้ามันจะไปได้เนี่ยมันก็ไปได้ไงแหละครับทุกคนนะ คือผมก็พยายามจะเดาข้างบนทุกคนเนี่ยดู pattern ข้างบนเนี่ยว่ามันจะเป็นไปยังไงทุกคนนะ ซ้ายแล้วกันครับทุกคนนะ เห็นปะ เนี่ย อ่ะผมย้ำซ้ายอีกทีนะครับทุกคนนะเผื่อว่าจะมาเป็นเขียวอย่างนี้นะเห็นไหม เออ ผมว่าไม่น่าจะใช่ละมันน่าจะมาทางนี้แหละ สวย แล้วก็ต้องไปสลับแล้วล่ะ เอาว่ะทุกคนนะอีกแค่คลิกเดียวทุกคนอีกคลิกเดียวผมจะไปคูณสามสิบครับจังหวะนี้ผมย้ำไปที่ซ้ายทุกคนนะ โอ้โห ไม่ได้ทุกคนนะ เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว โอเคเหมือนจะสลับเป็นปิงปองทุกคนนะผมขอย้ำซ้ายมาทุกคน สวย ย้ำซ้ายไปทีหนึ่ง สวย ขวา โอ้โหอะไรวะมันออกสายสี่ตาติดเหรอ เอาละเอาละผมเริ่มจะหัวร้อนแล้วครับทุกคนนะจังหวะนี้ครับ โอ้โหดูดิครับสายหกตาติดเลย มังกรเหรอวะ เนี่ยเป็นมังกรไหลแล้วก็ซ้ายรัวๆเลยว่ะทุกคนนะ เจ็ดตาแล้วว่ะ ดูดิ ซ้ายอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ขวา โอ้โห มันมาสายรัวๆเลยครับทุกคนอะไรวะเนี่ย ขวา ขวาว่ะเฮ้ย ขวาอีกครับทุกคนนะ โอ้โหเปลี่ยนแล้วครับทุกคน มันยากนะครับทุกคนนะ เกมแม่งแค่เลือกซ้ายหรือขวาครับทุกคนดูดิ มัน ไม่รู้อะทุกคนนะดูดิครับ ดูดิโดนแล้วอะ เหลืออยู่สองร้อยแล้วทุกคนนะยัง ไปไม่ถึงเลยว่ะ เป็นปิงปองเหรอ โอ้โหพอเราเลือกซ้ายมันไปลงขวา เล่นตามแพทเทิร์นเดิม ซ้ายไป ขวาไป สวย ซ้ายไป เออสวยทุกคนนะโอเค เอาว่ะเราได้ตามที่เราต้องการแล้วทุกคนโอ้โหถือว่ารอดทุกคนแล้วมีกำไรนะครับจังหวะนี้นะ โอเค พอ <laughs> พอทุกคนนะโอ้ยกำไรมาแปดร้อยก็พอทุกคนโอเคก็ ประมาณนี้ก็สำหรับเกม ChickyRun ทุกคนในค่าย PG ทุกคนนะก็ทุนเรามา หนึ่งพัน ทุกคนกำไรมาแปดร้อยก็ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จเนาะไปถึงคูณสามสิบทุกคนนะโอ้โหเกือบแบบ หัวร้อนทุกคนนะเกมมันเล่นง่ายอะทุกคนนะแต่ว่ามันก็หัวร้อนง่ายทุกคนอย่างที่เห็นนะไปแยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็